สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีครับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแล้วก็โรงพักทุกแห่งครับตลอดจนที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
สงกรานต์เนี่ยครับ ปีนี้จังหวัดมีคำสั่งที่ 657/2556 ครับที่ 21 มีนาคมนะครับ ตั้งศูนย์ขึ้นที่สำนักงานป้องกันภัยของเราชั้น 3 นี่แหละครับ มีการตั้งจุดตรวจและจุดบริการร่วมทั้งหมด 14 จุดใน 7 อำเภอด้วยกันครับ มีเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนครับ ทั้งพูดง่ายๆคือทั้งตำรวจฝ่ายปกครองทั้งบุคลากรทางการแพทย์ นะครับ เจ้าที่ขนส่ง อปพรต่างๆ จากทุกเทศบาลทุกท้องถิ่นมาช่วยกัน แล้วก็ถามว่าได้ผลดีไหม ก็ได้ผลดีครับ เราเริ่มมาตั้งแต่ 11 เมษายน 1 เที่ยงคืน 1 นาที 11 เมษายน ถึง 17 เมษายน 24 นาฬิกาครับ ก็เวลาทั้งหมด 7 วันพอดีเต็มๆ ข้อมูลก็คือ ได้ผลดียิ่งขึ้นในเรื่องของคนตายนะครับ ปีนี้ลดลงไปจากเดิมปีแล้ว 7 คน ปีเหลือ 4 คนนะครับเหลือ 3 รายด้วยกัน แต่คนบาดเจ็บเพิ่มขึ้นปีนี้ แสดงว่ามีการป้องกันที่ดียิ่งขึ้นนะครับ บาดเจ็บ 38 รายเพิ่มขึ้นจากปีแล้ว 36 ราย อุบัติเหตุเกิดทั้งหมด 36 ครั้งนะครับ ปีที่แล้ว 28 ครั้ง เราเพิ่มขึ้น มากแต่การสูญเสียลดลงก็เป็นที่น่าพอเพียงพึงพอใจนะครับพึงพอใจ เป็นข้อคิดใหม่ว่าปีต่อไปนั้นในทุกเทศกาลต่างๆนั้นต้องคิดใหม่แล้วครับว่าจะมีลดอุบัติเหตุได้อย่างไร นะครับ เราบอกว่าจากสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการเมาสุรา 2 ขับรถเร็ว 3 ฝ่าฝืน กฎจราจร 4 ประมาท ถ้าเมาสุราก็แก้ได้ ก็โดยการเฝ้าระวังเตือนให้มากขึ้นจับให้มากขึ้นนะครับ แล้วทุกคนใส่ใจซึ่งกันและกัน เมาแล้วไม่ต้องออกไปไหน มันก็อยู่กับที่ไม่เห็นเป็นไรนะครับ แต่นี่เป็นข้อคิดว่าคืออุบัติเหตุเกิด ตูมเดียวนี่ครับตายไป2 ศพครั้งเดียวแล้วบาดเจ็บสาหัสอีก2 คน จะเป็นเพราะรถหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ ก็ต้องพึงสังวรตรงนี้ไปครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็เกิดไปแล้วก็คิดมาตรการใหม่ต่อไปข้างหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับ ในการเตรียมการป้องกันข้างหน้าให้ดียิ่งขึ้น ผมเองนั้นในนามของจังหวัดปทุมธานีต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัด บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ทั้ง อาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือน มูลนิธิต่างๆ และเครือข่ายองค์กรเอกชนของเรานะครับ ที่ได้ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งจริงจังทั้ง 7 วัน อันตรายที่ผ่านมาครับต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งและก็ในโอกาสนี้ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้กรุณาประทานพรให้ทุกท่าน แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงแล้วก็มีแต่ความสุขความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าคิดสิ่งใดให้สมสงสิ่งนั้นทุกประการตลอดไปครับและโอกาสนี้ก็ขอปิดศูนย์ ปฏิบัติการร่วมป้องกันเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปทุมธานีประจำปี 2556 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ